สวัสดีทุกคนนะครับอีกหนึ่งคลิปเนาะ วันนี้นะครับก็ได้ เป็น ลอดช่องนะครับลอดช่องเขียวกับทับทิมนะครับมาจากตลาดนะครับเป็นถุงนี่ครับถุงโตมากครับสามสิบห้าบาทนะครับนี่ ถุงละสามสิบห้า สองถุงก็เจ็ดสิบบาทนะครับนี่วันนี้ก็ มาทำกินกันเนาะนี่ครับกำลัง ปั้นน้ำกะทิสดๆนะครับน้ำกะทิสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องจาก เนื้อมะพร้าวลูกมะพร้าวคั้นเองโดยตรงเท่านั้นนะครับนี่ คั้นน้ำกะทิอยู่นะครับ คั้นแล้วคั้นแล้วนี่นี่นี่ดูดูดู นี่วิธีคั้นน้ำกะทิ แบบบ้านๆนะครับไม่ใช้เครื่อง ใช้มือนะครับ อืมโอเคใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว อ่านี่ครับมาให้ดูนิดนึงก่อนเนาะ นี่ครับก็จะได้น้ำกะทิแท้นะครับ น้ำกะทิสดๆนะครับ
หลังจากที่เราคั้น จากลูกมะพร้าวแล้วนะครับเราก็ นำน้ำตาลทรายนะครับใส่ลงไปเนาะ น้ำตาลทรายข้าวก็ได้แดงก็ได้นะครับ นี่ครับ เพิ่มความหวานนะครับเอาละนะครับเดี๋ยวใส่เกลือเพิ่มเข้าไป ใส่ลงไปครับนี่ พอประมาณนะครับ น้ำกะทิก็ ใช้มะพร้าวเมื่อกี้ก็ ประมาณหนึ่งสีกนะครับหลังจากที่ใส่เกลือและก็
น้ำตาลทรายนะครับก็ทำการคนนะครับให้เข้ากันเนาะครับใส่น้ำตาลแว่นลงไปนะครับน้ำตาลแว่นก็ได้น้ำตาลปิ๊บก็ได้นะครับ
ก็ใส่พริกเพิ่มไปนิดนึงนะครับอ่าข้อดูพริกนะครับประมาณสามดอกเนาะอ่าเป็นพริกขี้หนูนะครับสามดอกใส่ลงไปนะครับ
โอเคนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ อ่าลอดช่องเขียวนะครับ กับทับทิมเนาะแล้วก็ ล้างน้ำนะครับแล้วก็นำไปวางบนตะแกรง เมื่อแห้งนะครับก็นำมาใส่นี่ครับแบบนี้เลยเนาะเตรียมรับประทานนะครับพร้อมกับ นี่ครับน้ำกะทินะครับโอเคครับโอเคโอเคโอเคครับกำลังตักนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ โอ้น่าทานไหมครับท่านผู้ชม นี่ครับนี่ครับดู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  ครับจากนั้นก็นำน้ำกะทิราดลงไปนะครับ นี่ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยครับท่านผู้ชมดูนะครับ ลอดช่องเขียวนะครับกับทับทิมจากตลาดนัดนะครับ